บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดเรียกว่าสบายดีทุกท่านนะ FC กลับมาอยู่ข้างห้วยนี่ก็นะครับ FC มายาม ขายดักปลานะ FC ใส่เต็มพื้นนะครับใส่ทีมเต็มพื้นนะครับ เช้านี้ก็มาเก็บปูเบิ่งว่าจะมีปลาหรือเปล่า FC แต่ปัญหามันตัวนี้คือ ลงน้ำก็สิบ่ไหวนะผม ก็มาเดินชมด่างก่อน อ๋อคือบ่มีฮอดปลาตีงี้ยักบ่มีครับ FC ครับใส่เต็มคืนนะครับน้ำลดมากจริง เนี่ยประสูบเส้นนาปรังนะครับผม น้ำลดลงนะครับ ปีนี้น้ำจะพอนาปรังหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ใส่ปลา มีใส่ม้อย นี่ครับด่างโอ้ปลาไปลำกิน นี่ด่างเห็นหนึ่งตัวหนึ่งตัว ตีครับตีครับตีแล้วตีแล้วตีแล้ว เห็นแล้วหนึ่งนะครับผมแต่ว่ายังลงไม่ได้นะครับผม จะแข็งเอฟซีนะแข็งนะครับผม เดี๋ยวสิแข็ง เดี๋ยวจะแข็งนอกก่อนนะครับเดี๋ยวไล่ปลาทาก่อนนะครับผม FC มาไล่ ไม้ตีไม้ปลาจากพุ่งก่อน ไล่ปลาคือไล่ไกล FC ใกล้กัน ออกบ่ออกไม่ออก ซิลี เห็นเลยตัวนึงครับเห็นตัวนึง เห็นหนึ่งตัว นะครับผม โอ้เดี๋ยวไล่จากฝั่งพุ่นลงมาก่อน นี่ไล่จากฝั่งนี้มาก่อนครับ มาวันนี้ละ ไล่ปลาแบบต้องลงน้ำนะครับผมลงบ่ได้นะ FC นะอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับผม ทีนี้ก็ไล่ปลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเขายามปลา ก็คิดเป็นห่วง ยังดอกว่า ให้โอกาส ถ้าบ่คึกคัก โชว์ก่อน ได้ปลาอยู่ โอ้ นู่นปลาตัวหนึ่ง ตียิกอยู่ตัวหนึ่ง เอาเลย มิสซิลี มิสซิลี เอา โอ้ย ปลาติดติดติดครับ มิดซอยม้อย ปลาบูตัวหนึ่ง ปลาบูหนึ่งตัว เอา ปัญหาตัวนี้คือลงน้ำยังบ่ได้ครับผม เอฟซี นะ เดี๋ยวมีบ่มีชื่อ เดี๋ยวมันเหลือแต่ชื่อนะครับผม เอฟซี ที่วันนี้ก่อนนะครับผม ที่วันนี้ก่อน ที่มีปลาสองตัวนะครับ เห็นปลาแล้วสองตัวนะ เอฟซี ที่ว่าตียิงๆ กันนะ นั่น ปลาบู นี่ตัวหนึ่งนะครับ ใส่ห้วยบ่ได้ครับผม ปลาหลายแต่ว่าบ่ได้มัน นั่น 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 เอาแม่ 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 ปลาเนาะ มันบ่ได้ลงครับพี่น้อง มันเย็นเย็นอยู่นะครับผม อยากชมบรรยากาศบุกรยามเช้านะครับ เดี๋ยวเหลือแต่ชื่อเอฟซีนะ แข่งอยู่คนเดียวนี่บ่ไหวนะครับผม แล้วยกมาฝั่งนี้ก่อนครับ ยกบุกชมก่อนครับผม ระหว่างที่รอให้มันอุ่นก่อนนะครับ นี่ด่างเขาไม่หมดครับนี่ ยกโชว์กัน เฮ้ย มิซิลี มิสมอย โอ้ ไปไต่ฐานลงเอฟซีเนาะ บ่มีปลาครับ กินซะบ่ด่าง <laughs> แบบนี้ก็ถือว่า อ๋อ มีตัว มีตัว สามตัวแล้ว เจอตัวที่สามแล้วครับผม ตัวที่สามแล้ว ตัวที่สามแล้ว แต่ว่าเป็นปลาอะไร คลิปนี้ไม่บอก อันนั้นนะ ไอ้ที่นั่นน่ะ ติ๊กๆ นะ ติ๊กๆ นะ ปลาตัวนั้น ทีนี้ได้แล้วสามตัว หมาตั้งนานเพิ่งเห่า ไอ้หมา โอ้ เอฟซีเนาะ ถ้ากินหรือเปล่าเนี่ย เออ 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 ไม่เห่าหรอก มาโดนแล้ว โอ้ ที่เห่าตัวไหนก็เห่านะครับ ผมมาก็บ่แม่นแนวลึกนี่ ชม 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 คลิปนี้ก็พามาชมนะ ไล่ปลาเข้าด่างก่อนนะครับผม ทีนี้ได้แล้วสี่ตัว โดยประมาณนะครับ สี่ตัว ปลาอะไรไม่รู้ เอฟซีนะ เห็นแต่ด่างตียึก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 อยู่นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเก็บด่างนำกันนะครับ ให้อากาศอุ่นๆ กว่านี้ก่อนนะครับ เอฟซีนะ มี เฮ้ย มีสิทธิ์อาจจะได้หลายตัว มีสิทธิ์ได้หลายตัวอยู่นะครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ